FM 105 Smile Thailand
อาจารย์เจษฏ์โทณวณิกอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับวัฒนพงศ์ครับ
อาจารย์หายไปไหนมามีคนคิดถึง
<laughs> ไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรไปเรื่อยครับ
<laughs> อาจารย์อันนี้ผมก็ละลาบละล้วงไปอย่างนั้นเองอาจารย์ครับในฐานะที่แฟนคลับอาจารย์เยอะทีเดียวอาจารย์ถามอาจารย์ได้ตั้งแต่หมูเด้งยันเลือกตั้งอเมริกาเอาเลือกตั้งอเมริกาก่อนอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์คือ คุณอีลอนมัสก์เนี่ยเขาแจกล้านบาททานโทษนะล้านเหรียญเขาแจกให้กับคนที่ไปลงทะเบียนแล้วก็สนับสนุนกฎหมายทีนี้ในว่าแน่นอนว่ามันก็กระทบไปยังผู้ที่จะสนับสนุนริพับลิกันด้วยแล้วก็กลายเป็นว่านักกฎหมายก็มาบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นการซื้อเสียงทางอ้อมไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ความที่เขารวยนะอาจารย์เขาก็บอกว่าถ้าจะห้ามเขาคนที่จะห้ามเขาได้ต้องเป็นศาลกลางคือศาลประเทศไม่ใช่ศาลแต่ละรัฐ
ครับ ครับครับครับ Federal ครับ
อาจารย์ โอ้ความเขย่งกันแบบนี้สุดท้ายก็ห้ามเขาไม่ได้นะอาจารย์ครับ
ครับครับ
คือนั่นก็เป็นความเขย่งที่ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยมันก็คือการเอานโยบายมาบอกว่าจะได้เงินในขณะเดียวกันเอ๊ะมันเป็นสัญญาจะให้ไหมอาจารย์เมืองไทยก็มีอเมริกาก็มีดูสิเราไม่แพ้ชาติใดในโลกอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับว่าในกรณีของอเมริกาเนี่ยครับ จริงๆแล้ว เวลาที่เราพูดถึงความแตกต่างระหว่างกฎหมายของสหพันธรัฐหรือว่า Federal Law เนี่ย
อือฮึ
กับกฎหมายของมลรัฐนะครับหรือว่า State Law อันนี้ง่ายๆก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันผูกพันระดับประเทศเลยคือข้ามรัฐ
อืม
มันก็มักจะอยู่ในเรื่องของสหพันธรัฐ
ครับ
เหมือนที่คุณอีลอน มัสก์เขายกขึ้นมา
อืม
ถ้าเกิดเป็นการเลือกตั้งสสนะครับหรือเลือกตั้งสวเนี่ย ไม่แน่แม้มันจะมีผลต่อ ประเทศโดยรวมแต่เนื่องจากว่ามันโดยพื้นที่ยกตัวอย่างสมมุติว่ามลรัฐหนึ่งนะครับมีสวที่เขาหมดอายุหมดวาระ
ฮะ อืม
นี่พอหมดวาระก็จะมีเฉพาะมลรัฐนั้นนะครับที่มีการเลือกตั้งสว
ฮะฮะ ครับครับ
จะไปบอกว่าให้ใช้กฎหมายของสหพันธรัฐนี่อาจจะเถียงกันได้เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่เป็นกฎหมายของมลรัฐ นะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการเลือกสรรนะครับหรือว่าการ ที่เขาเรียกว่าช้อปปิ้งอ่ะ shop around
ฮะ
เลือกกฎหมายสหพันธรัฐดีหรือเลือกกฎหมายมลรัฐดีแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยอเมริกาเขาก็ทำได้ผลพอสมควรนะครับว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องสหพันธรัฐเรื่องไหนเป็นเรื่องมลรัฐ
ฮะ ครับ
ทีนี้ถามว่ามันเป็นเรื่องซื้อเสียงหรือเปล่ามัน ต้องบอกว่า มีหลายประเทศ เขาก็เหมือนอนุญาตให้มีการซื้อเสียงกันไกลๆ
อืม
แต่การซื้อเสียงไกลๆเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไปที่ใครคนใดคนหนึ่งแบบที่ไล่แจก มันจะต้องมีแนวทางในการสนับสนุนนโยบายบางอย่าง
อืม อืม
และประชาชนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไปเลือกเพราะเหตุว่า เขาถูกซื้อสิทธิ์ขายเสียงแบบนั้น
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งไปที่ใครแต่ละคนสมมุตินะว่ามันไม่ได้อย่างคุณอีลอนมัสก์เนี่ยแจกทุกๆคน
อืม
แล้วไปไปไปเลือกทรัมป์นะครับหรือแจกทุกๆคนแล้วไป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 เลือก คุณกามาลาแฮร์ริสอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึอืม
คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่มันอาจจะตั้งขึ้นมาว่าเฮ้ยเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะให้การสนับสนุนในลักษณะนี้
โอ้
นะครับถ้าผู้คนมาดำเนินการในลักษณะแบบที่เขา
ฮะ
ตั้งเป้าตั้งรางวัลไว้นะซึ่งถามว่ามันเป็นการซื้อเสียงไหมมันก็เป็นการซื้อเสียงไกลๆแหละ
ครับ ไกลๆนะอาจารย์เนาะมัน่เป็นไกลๆอืม
แต่วาประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเพราะเหตุนั้นไง
อืม
ประชาชนเขาเลือกเพราะเหตุอื่น
อืม
นะครับ
อืม
สองก็คือว่าอย่างที่เรียนว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาว่าจะให้ในลักษณะที่ไปผูกโยงกับการเลือกโดยตรง
อ
ในลักษณะของการให้ใคืรบางคน
ม
นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าถามผมเนี่ยไอ้แบบประเภทนี้ต้องห้าม
อืม
จริงๆมันต้องห้ามเพราะว่า คือมันกระตุ้นอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ให้คนถึงจะไม่ได้ทุกคนแต่มันจะต้องมีใครบางคนที่ได้
มันล่อใจอะนะอาจารย์เนาะอืม
นะมันล่อใจถูกต้องอันที่สองก็คือว่า มันทำให้เสียระบบของการที่ มันควรจะใช้นโยบายควรจะใช้อุดมการณ์
ฮะ
ควรจะใช้สิ่งที่ จะนำมาสู่ การดำเนินงานของประธานาธิบดีหรือว่าการ ก้าวย่างไปในลักษณะของการเป็น ผู้นำประเทศนะหรือผู้บริหารราชการแผ่นดินมันควรจะเป็นอย่างนั้น อันนี้มันกลายเป็นว่าเสี่ยงโชคเอาวะ
อืม
ถ้าเกิดเลือกทรัมป์แล้วเอาวะ เผื่อได้อันนี้เฮ้ยถ้าเกิดเลือกกามาลาแฮร์ริสเอาวะเผื่อได้แบบนี้อันนี้มันไม่ได้อะผมถ้าสำหรับผมนะผมคิดว่า อันเนี้ย คือด้วยความเคารพศาลอเมริกันไม่ว่าจะเป็นศาลสหพันธรัฐหรือว่าศาลมลรัฐควรจะต้องตัด
เข้าใจ ครับ นั่นน่ะสิอาจารย์แต่เขาไม่ตัดนะคือเหมือนแค่ว่าคล้ายๆกับว่าเรื่องนี้คงจะเอาไปพูดกันต่อในอนาคตแต่รอบเนี้ยเขาก็ไม่ตัดแล้วคุณ
คือบางทีเขามักจะคิดอย่างนี้คุณวาสนพงศ์ซึ่งไม่รู้นะสำหรับผมเนี่ย
ครับ
ก็ อาจจะเป็น คนหัวคิดอนุรักษ์นิยมหรือว่าคิดแบบ โบราณโบราณหน่อยมันต้องคุมกันในระดับหนึ่งนะคนนะ
อือฮึอือฮึ
ผมคิดว่าเอาศาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยด้วยความเคารพบ่อยครั้งจะคิดในลักษณะเสรีนิยมว่าเอ้ยให้คนเขาไปคิดเอาเอง
อืมอืมอืม
เขาคิดได้นะ
อืม
ครับ ซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะอย่างนั้นนะคิดได้แต่หลายๆเรื่องมันต้องกระตุกบังเหียนบ้าง
คิดไม่ได้ ใช่แต่หลายเรื่องอืม ฮ่าฮ่า
ครับ
แหมอาจารย์กำลังตอบคำถามที่สองอย่างกับอาจารย์เห็นโพยผมคือความยุติธรรมเอื้อมไม่ถึงประธานาธิบดีที่เป็นคนแรกครั้งแรกที่คุณทรัมป์ก็ถูกอาญาแล้วก็อย่างที่เราทราบว่าก็เลื่อนอาญาออกไปให้มันอยู่หลังการเลือกตั้งเขาก็เลยมาเลือกตั้งได้ทีนี้อาจารย์ถ้าเขาชนะมันกลายเป็นว่าความยุติธรรมมันเอื้อมไม่ถึงเพราะว่า ความชนะการเลือกตั้งก็ฟอกตัวเขาสิอาจารย์
คือผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นสิ่งที่ต้องแยกแยะ และผมว่าในทุกประเทศต้องเรียนรู้ในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
อืม
กับ จะบอกว่าอะไรเดี๋ยวความเป็นที่ชื่นชอบ ของผู้คน
นั่นสิ
สมมุติใครสักคนชอบโจรเนี่ยนะครับ
เนี่ย โอ้
และจะอยากเอาโจรมาเป็น ผู้นำประเทศนะหรือว่าเอาโจรมาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้
ครับ ครับ
นะถ้าเกิดใครสักคนเนี่ย เกลียด คนดี ไม่อยากให้คนคนนั้นบริหารประเทศเนี่ย ผมคิดว่ามันยังทำได้มากกว่านะ
อืมอืมอืม
คือสมมติไอ้คนนี้มันเป็นคนดีแต่ฉันเกลียดมันนะฉันไม่อยากให้มันบริหารประเทศอันนี้ผมว่ายังเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าชอบโจรและให้โจรบริหารประเทศนะ
ฟังขึ้นฟังขึ้น <chuckles> ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอในแง่นี้เนี่ยนะครับมันต้องแยกกันละ
อ่า
หวังว่าอเมริกันชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาล ในอเมริกาไม่ว่าศาลอะไรนะด้วยความเคารพควรจะคิดในเรื่องนี้ให้มากว่าเอาละไม่เป็นไรขยับเรื่องของกระบวนพิจารณาหรือ วันดำเนินการอะไรก็แล้วแต่นะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่กฎหมายอาญาผมคิดว่าจะเป็นกฎหมายแพ่งกฎหมายปกครองกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
เอาละขยับไปได้
ครับ
แต่ท้ายที่สุดพอเป็นประธานาธิบดีมาเนี่ยกฎหมายมันก็ต้องเป็นกฎหมายมันต้องคงความศักดิ์สิทธิ์ไว้
อืมอืม
กระบวนพิจารณาต่างๆมันก็ต้องเดินไปตามทางถ้าสมมุติว่าท้ายสุดพบว่าคุณทรัมป์ผิด มันก็ต้องมีกระบวนการ
อืม
นะซึ่งกระบวนการอเมริกามันดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณทรัมป์ออกเนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่าต้องเลือกตั้งใหม่ไง
อืม
เขามีลำดับของการเข้าดำรงตำแหน่งสาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งอยู่แล้วถ้าเกิดประธานาธิบดีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ว่าด้วยอะไรปุ๊บว่าไปรองประธานาธิบดีจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี้ย ถ้ารองประธานาธิบดียังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยมันจะเป็นรัฐมนตรีผมจำไม่ได้รัฐมนตรีกลาโหมมั้งรัฐมนตรีกลาโหมเสร็จแล้วก็น่าจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจะมีไล่ลำดับของเขาอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกตั้งใหม่
ครับอืม
มันไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการใหม่ด้วยมันมีกลไกของมันที่มันถูกวางเอาไว้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแบบนี้มันต้องเดินหน้า
อืมอืม ฮะ ฮะ
ครับปล่อยคุณทรัมป์ไม่ได้หรอกมันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องและท้ายที่สุดผมว่าถ้าเขาจะออก
ครับ
presidential decree ออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็น letter of pardon ก็คืออภัยโทษให้ตัวเองเนี่ย
อ่าฮะ ใช่
ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ควรทำได้คืออภัยโทษให้คนอื่นเนี่ยมันควรจะ เป็นเรื่องที่พิจารณาได้แต่ไม่ได้แปลว่าทำได้เสมอนะ
ฮะ
เพราะว่าตอนที่คุณเจอรัลด์ฟอร์ดเขามี letter of pardon ก็คือให้อภัยโทษ
อืม
คุณริชาร์ดนิกสัน
คนอื่น อืมฮะใช่
คนก็ยังติติงว่ากล่าวว่าเฮ้ย
ไม่ควร
อย่างนี้ได้ไง
อืมอืม
มัน ไปแอบฟังเขาไปใช้อำนาจมิชอบมันควรที่จะต้องพิจารณาในศาลไม่ใช่ให้ประธานาธิบดีเนี่ยมาออก presidential decree หมายความว่ากฎหมายของประธานาธิบดีนะกฎหมายของฝ่ายบริหารแล้วไปอภัยโทษไปอะไรเนี่ยคือเขา
อืม
ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่
มันก็
ก็ถกเถียงกันต่อไป
สำหรับคนอื่นนะ แต่ถ้าสำหรับตนเองผมว่ามันไม่ควรจะให้ทำได้อะ
อ่ะอันนั้นคือคุณฟอร์ดเนี่ยให้กับคุณนิกสันคนยัง
ใช่คนยังใช่ถูกต้องครับ
นินทา เออคือนินทาหมายความว่ายังวิจารณ์กันอยู่และยังไม่จบให้มันมองไม่หมด
และท้ายที่สุดเนี่ยพอตอนคุณฟอร์ดลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่เลือกคุณฟอร์ดกันนะ
ใช่ใช่แต่อาจารย์นี่ไงคืออเมริกาเขาเลยมองว่า
ครับ
เชื่อใจประชาชนเขาแต่บนความเชื่อใจประชาชนเขารอบนี้อ่ะมันมีสื่อที่มันเปลี่ยนโลกไปแล้วคือสื่อที่มันเข้าถึงแล้วแน่นอนว่าคุณอีลอนมัสก์ที่เรายกเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ก่อนหน้าไม่ใช่ก่อนหน้าตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาไม่ใช่อเมริกันด้วยเขาเป็น อเมริกาเขาเป็นแอฟริกาใต้แล้วก็มาถือ วีซ่า student แล้วก็อาจจะโกงนิดหน่อยแต่สุดท้ายเขาก็เรียนหนังสือเก่งแล้วก็กลายเป็นอเมริกันแล้วเขาก็เป็นอัจฉริยะและกลายเป็นมหาเศรษฐีแล้วกลายเป็นอีลอนมัสก์วันนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าการใช้สื่อเขาก็มาเป็นเจ้าของ Twitter X แล้วก็แน่นอนตอนนี้เขาใช้ทั้งหมดเนี่ย support คุณทรัมป์แล้วก็กลับมาว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นดอกๆไปแต่อาจารย์เดี๋ยวผลก็จะอธิบายเหตุหมายความว่าประชาชนจะเชื่อใจได้เชื่อใจไม่ได้ไม่ทราบถ้าคุณทรัมป์ชนะไอ้เรื่องที่เราพูดเมื่อกี้จะกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในตำราหรือว่าถกเถียงเชิงวิชาการต่อไปแต่ในความเป็นจริงเขาก็จะเป็นประธานาธิบดีไปอาจารย์
ครับใช่คือเขาก็จะเป็นรายวิธีไปก็แล้วก็อย่างนี้มันยังมีเทคนิคบางประการ
อืม ครับ
นะครับมันอาจจะมีการประวิง นะประวิงคดีไปเรื่อย
อืม
พอประวิงคดีไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยอะไรก็ว่าไปนะใช้
อ๋อ รอเขาลงจากตำแหน่ง
เทคนิคนะครับไหลไปจนกระทั่งเป็นประธานาธิบดีจนกระทั่งครบ
เลิกเออเข้าใจ
แล้วก็ไม่เป็นไรสมมุตินะว่าเขาใจถึงเนี่ย
ฮะ
มีคนจำนวนหนึ่งนะครับพอพ้นจากตำแหน่งอะไรเขาก็ไปติดคุกไปติดอะไรก็ว่าไปนะ
เออเข้าใจอาจารย์
แต่ว่าเขาก็จะได้รับสิทธิในฐานะที่เขาเป็นประธานาธิบดีเดิมนะครับเป็นอดีตประธานาธิบดี
อ่าใช่ใช่
เขาก็ต้องมีคนคอยดูแลเขามีอะไร คือ
Secret Service มาเดินตามอืมอืมอืม
เขาอาจจะเลือกแบบนั้นนะ มันอาจจะเป็นไปได้ซึ่ง
ใช่
อันนี้มันก็เป็นเรื่องไม่ดีแหละมันทำให้มันความยุติธรรมเขาบอกงี้ครับว่า
โอ้วุ่นวายน่าดูเลย
ความยุติธรรมการอำนวยความยุติธรรมที่ล่าช้า
มันคือความไม่ยุติธรรม
เท่ากับการไม่อำนวยความยุติธรรม
อ่าครับ The Justice Delay Justice Deny อะไรสักอย่างใช่ไหมอาจารย์อยู่ในตำราโอ้อาจารย์ครับดังนั้นเรากลับมาดูก่อนเอาล่ะอันนี้คือข้อวิชาการที่เราติดตามมาตลอดแล้วเราก็ตั้งคำถามเชิงวิชาการจริงๆนะไม่คือว่านะไม่ได้จะไม่เชียร์คุณทรัมป์คือในใจลึกๆอะว่าแอบหัวเราะเวลาเขาหาเสียงอย่างที่บอกเนี่ยยิงทะลุนักข่าวมาโดนเขาเขาไม่ว่านะยิ่งผมขำจนไม่รู้จะขำยังไงคือผมรู้ว่าเขาไม่ได้หมายความว่าจะให้คนไปยิงจริงๆแล้วเขาก็คง
ใช่ ครับ ครับ
ทะลุนักข่าวมาโดนตัวเขาเขาก็ไม่โอเคหรอกอาจารย์เพราะว่าเขาก็ไม่สนใจชีวิตนักข่าวหรอกก็สนใจชีวิตเขาแต่ว่าเขาเล่นมุกอ่ะเขาเล่นมุกเราก็อดขำไม่ได้แต่มันเป็นมุกขำที่มันแย่จังแต่อาจารย์ใครจะชนะและอาจารย์เชียร์ใครอาจารย์ประเมินยังไง
ครับ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ครับครับใช่ ครับ <laughs> คือผมเนี่ยไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยที่เป็นเรื่องใหญ่ของโลก ผมอ่านดูบทวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยนะครับ
อืมอืม
วิเคราะห์ในสิ่งที่เป็นมุมของสงคราม
ครับ
กลับกลายเป็นว่าคุณทรัมป์เนี่ยมีโอกาส 50-50
อืม
ที่จะยุติสงครามหรือจะ สานสงครามต่อ
เออคนเชื่อเขาข้อนี้นะอาจารย์อืม
แต่คุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ยกลับถูกมองว่ายังไงสงครามก็ต่อไปแน่
เพราะเดินตามคุณไบเดนอืม
จะเบาหรือจะแรงเท่านั้นเอง ซึ่งผมว่าข้อนี้สำหรับชนชาวโลกนะครับสิ่งสำหรับพวกเราอะนะ
นี่แหละ ครับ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 
ผมว่าอันนี้มันมีผลคือมันจะเกิดอะไรขึ้นในอเมริกามากน้อยเนี่ยอันเนี้ย
สำคัญ อืมอืมอืม
ในรายละเอียดของแต่ละประเทศของประเทศเขาเองเนี่ยมันไม่ได้กระทบเราเท่าไหร่
อืม ครับครับ
อันนั้นก็เรื่องของเขา
ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยกระทบเราอันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์ขึ้นมา
อ่า
ไอ้มุมที่เขาบอกว่าอเมริกันต้องเป็นหนึ่งอเมริกันต้องเป็นใหญ่ต้องอเมริกันอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันอาจจะไม่ได้กระทบเราโดยตรงนะ
อืมอืม
เพราะว่าคือประเทศเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน พื้นที่ในการกระทำการของเขา
อ่าอ่า
เขาอาจจะไปอัดกับรัสเซียอัดกับจีนอัดกับประเทศใหญ่ๆยุโรปอะไรก็ว่าไป
เข้าใจฮะเราอาจจะโดนภาษีนิดหน่อยอาจารย์
นะครับ แต่ข้อที่3เนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเป็น Republican ก็ไม่ค่อยชอบทำสัญญาอะไรกับประเทศเล็กๆแบบผูกมัดอะไรมากมายนักนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมกลายเป็นว่าถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะดีกับเราซะด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ถ้าเป็นคุณกมลาแฮร์ริสมาสมมติเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องสงคราม มันก็ไม่ถอย
อืม
มันก็ยังมีอยู่ถูกไหมครับ
อืมอืมครับ
แล้วอะไรไม่ใช่ว่าอเมริกันเป็นที่หนึ่งแบบไปไล่อัดกันกับประเทศใหญ่ๆเขาเอาหมด ประเทศเล็กประเทศน้อยประเทศอะไรก็ตามเพื่ออะไรเพื่อว่าเขาจะเก็บเกี่ยวเก็บเล็กผสมน้อยน้ำซึมบ่อทรายมันได้น้อยได้มากเอามารวมกันมันก็จะกลายเป็นเยอะขึ้นมา
อืมอืมอืม ฮะ
อันที่สามก็คือว่าตาม ลักษณะของเดโมแครตเขาก็จะชอบ เรื่องประชาธิปไตยมาอธิบายความเป็นประชาธิปไตยแบบนี้แบบนั้นแบบนู้น เข้ามาดูว่าประเทศเล็กประเทศน้อยประเทศไหนอะไรยังไงเศรษฐกิจเป็นแบบไหนเอาฉันจะปรับเศรษฐกิจให้เธอฉันจะปรับการเมืองให้เธออะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็อาจจะกลายเป็นว่าถ้ามันมองสำหรับเรานะ
ครับ
คุณทรัมป์เป็นอาจจะดีกว่าคุณกมลาแฮร์ริสเป็นก็ได้คือเขาจะยุ่งกับเราน้อยไงถ้าพูดถึงอะ
อืม ฮ่า <chuckles> ใช่อาจารย์ข้อนี้แหละ
แล้วเราก็จะได้รับผลกระทบในมุมกว้างเนี่ยน้อยด้วย
ใช่ใช่ข้อนี้แหละทำให้ผมอ่ะก็ยังแอบชอบคุณทรัมป์ว่าเขาไม่วุ่นวายกับชาวบ้านดีอะ <laughs> พูดตรงๆนะอืมอืมอืมแต่ว่า
คืออาจจะวุ่นวายกับชาวบ้านแต่ชาวบ้านอื่นไม่ใช่ชาวบ้านเราไงเราไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ ถูกอาจารย์
ในมุมที่เขาจะมาวุ่นวาย
โอ้คือเราไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นอเมริกันเราคิดว่าตัวเองเป็นไทยและเรามองว่าไอ้ผลกระทบกับเราอ่ะมันเป็นยังไงเออ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ อันนั้นน่ะใช่แต่ถ้าเราเป็นอเมริกันเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
ใช่ เลยใช่เลย
ถ้าเกิดไอ้นี่มาสังคมจะไม่ดีเศรษฐกิจจะตกต่ำอะไรก็ว่าไปอันนั้นเราก็จะมองอีกมุมหนึ่งใช่ครับ
เออใช่ใช่ใช่ และถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่เราอาจจะไม่ได้มองกระเป๋าตังค์เท่ากับอุดมการณ์เช่นเราจะมองสงครามเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งปกติแล้วคนเลือกตั้งเขาจะมองเรื่องเศรษฐกิจแต่ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่คนที่เรียนมหาลัยหรือว่าจบมาใหม่ๆเอี่ยมๆเลยเนี่ยเอาล่ะเขาจะมองเรื่องตกงานเรื่องเงินเฟ้ออะไรเขามองแต่ว่าเขาจะมองเรื่องอุดมการณ์ด้วยเด็กเป็นแบบนี้แล้วอีกสงครามก็เลยถูกเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาผมว่าข้อเนี้ยผมว่ามันมีสิทธิ์มันมีผล
ครับ
กับคนตัดสินใจที่เป็นคนรุ่นใหม่แต่อีกคุณกบลาเธอก็ได้ใจคนรุ่นใหม่ในอีกด้านหนึ่งอาจารย์ในอีกด้านหนึ่งดังนั้นมันก็แล้วแต่น้ำหนักอีกด้านหนึ่งคือเช่นทำแท้งเออเข้าใจเข้าใจ
ครับ ครับ ใช่มันแล้วแต่น้ำหนักมันแล้วแต่เทไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือมันจะไปวัดกันตรงที่ไอ้พวกที่ non swing
อ่า
non swing เนี่ยสัก 20-30% ประมาณสัก 30% เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่
ครับ
เลือกต้องบอกว่า white man มาตลอด
เอาถูกอาจารย์ตัวขาว
พอ non swing เนี่ย 30% non เลือก white man เนี่ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวอีก30 swing vote เนี่ยจะเลือกใคร
ฮ่าฮ่า ครับครับ
ไม่แน่ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยไอ้พวกที่มันเลือกอยู่แล้วยังไงก็เลือก Republican ยังไงก็เลือกเดโมแครตเนี่ยเขามีกันอยู่ประมาณ
อ่า ใช่สามสี่สิบ 60 อืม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 
40-50% อยู่แล้ว ไอ้พวกอีกประมาณ 50% นี่แหละต้องวัดกันระหว่างพวกที่เลือก
ครับ
white man
อืม
กับพวก swing vote
ฮะฮะ
คร
ฮะเอาอาจารย์เดี๋ยวอีกไม่เกินเนี้ยกำลังเจาะเข้าไปสุดท้ายและเราค่อยมาดูต่อทีนี้
ครับ
วิชาการในเชิงกฎหมายอย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันคือหลักการประชาธิปไตยมันก็เอามาทาบกับประเทศไทยได้เพราะว่าเขาก็ประเทศต้นแบบอเมริกาต้นแบบประชาธิปไตยแต่อีกก็ประชาธิปไตยเขาก็เอาแบบของเขาเนี่ยมาจับคนอื่นมันก็
ครับ
ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ทีนี้กลับมาในเมืองไทยอาจารย์มีหลายเรื่องเหลือเกินเอาเรื่องแรกก่อนรัฐธรรมนูญก่อนอาจารย์วันนี้ก็ดูเหมือนว่าคือถ้ามองกลับมาเมืองไทยเลยนะขอตัดฉับสลับนิดนึงปรับความคิดนิดนึงกลับมาสำหรับคุณผู้ฟังนะครับกลับมาที่เมืองไทยคือเรามองไปแล้วเราเห็นว่าพรรคเพื่อไทยออกจะถอยในหลายๆด้านเอาที่รัฐธรรมนูญก่อนถึงแม้ว่าอยากจะแก้ทั้งฉบับแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนแก้ไม่ทันแล้วอาจารย์ประเมินยังไงฮะ
ครับ ครับ คือผมคิดอย่างนี้อย่างที่เราคุยเรื่องอเมริกาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
อือฮึ
อเมริกาเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่ร่างรัฐธรรมนูญแบบเป็นลายลักษณ์อักษรค่อนข้างสมบูรณ์
ฮะ
นะครับอาจจะมีประเทศอื่นๆที่ได้เคยยกร่างไว้แต่ว่าจะเขียนเรื่องนั้นจะเขียนเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ได้เขียนเรื่องของวงจร การบริหารรัฐ ที่ค่อนข้างครบถ้วน
ครับ
นะครับอเมริกาเลยกลายเป็นว่า ถือได้ว่ามีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโลก
อ่าครับ
มีความเป็นรัฐธรรมนูญนิยมที่เขียนออกมาได้
ครับ
อธิบายได้ นะครับและทำให้คนค่อยๆเข้าใจ และใช้สิทธิเสรีภาพรวมถึงดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญได้อย่างเป็นระบบ
อือฮึ
และมีระเบียบ
ฮะ
ผมคิดว่าอันนี้แหละที่เราขาด ความเข้าใจหลักรัฐธรรมนูญนิยม
ครับ
เรามักจะเขียนเรื่องโน้นเขียนเรื่องนี้เขียนเรื่องนั้นเข้าไปในรัฐธรรมนูญมากมายจนกระทั่ง มันเฝือมันเฟ้อมันเถียงกันไอ้นั่นควรจะมีไหมไอ้นี่ไม่ควรไอ้นั่นควรจะแบบนี้ไอ้นี่ควรจะแบบนั้นอะไรว่าไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆรัฐธรรมนูญไม่ต้องเขียนยืดยาวมันไม่ต้องเขียนยืดเยื้อมันไม่ต้องเอานู่นเอานี่ไปใส่เยอะแยะไปหมด
อืม
แต่เราต้องเข้าใจว่ามันมีสองส่วนของความเป็นรัฐธรรมนูญ
ครับ
หนึ่งคือส่วนที่เป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
ฮะ
สองคือส่วนที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งกฎหมาย ไอ้ตรงที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งกฎหมายบางทีเขาก็เรียกว่าเป็น conventional บางทีเขาเรียกเป็น tradition นะครับหรือว่าเป็น custom เป็นอะไรก็แล้วแต่ละ
อือฮึ ฮะ
สิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาตัวมันไปเรื่อยๆครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆไม่มีใครจะคาดคิดได้หรอกครับว่าไอ้บทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมที่หนึ่ง คือ First Amendment
ฮะ
เขาเขียนเมื่อ200กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งจะถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วบอกว่าอันนี้แหละเสรีภาพในการแสดงออกต้องทำให้ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงสามารถสมรสกันได้เหมือนกันกับผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
ไม่มีใครเมื่อ200กว่าปีที่แล้วคิดออกหรอกครับ
ฮะ <chuckles>
แต่มันจะเป็นพลวัตพัฒนาของสังคมไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นครับว่าขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งรัฐธรรมนูญหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งกฎหมายมันจะค่อยๆไหลของมันมาเรื่อยว่าไอ้บริบทของสิทธิและเสรีภาพมันเปลี่ยนไปกันยังไง
อ๋อ ครับ
นะครับรวมถึงเรื่องอื่นๆยกตัวอย่างเช่นประธานาธิบดีเนี่ยเดิมทีเขาเถียงกันอย่างนี้นะครับว่าประธานาธิบดีอเมริกัน ต้อง born on American soil หมายความว่าต้องเกิดในประเทศอเมริกานะไม่ใช่แค่เป็น
อืม
อเมริกันโดยกำเนิดแต่ต้องเกิดบนแผ่นดินอเมริกาด้วยเถียงกันมากพอมาถึงตอนโอบามาเขาไม่ได้เกิดบนแผ่นดินอเมริกา
ใช่เขาเกิดฟิลิปปินส์
ทำยังไงดีเขาก็มองว่าเอ้ามันคนเมื่อก่อนมันอาจจะอยู่แต่ในอเมริกาหลังจากอพยพมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่คนต่อมามันก็อยู่นั่นบ้างไปนี่บ้างทำยังไงล่ะจะปล่อยให้คนเนี่ยที่เขามีศักยภาพมีความรู้ความสามารถที่เขาเกิดเป็นอเมริกันด้วยนะเป็นอเมริกันโดยกำเนิด
ฮะฮะ อืมฮะ
เพียงแต่แค่ไปเกิดเนี่ยพวกนี้มันก็เป็นพลวัตหนึ่งบ้านเมืองเราเนี่ยมันขาดสิ่งนี้ครับ
ไปเกิดที่อื่น อื ม ครับ
นับตั้งแต่2475เป็นต้นมาเนี่ยเวลาเราแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราแก้แบบพลิกคว่ำพลิกหงายเลยแล้วเราไม่ได้สนใจเลยว่าแต่เดิมมาเป็นอย่างไร
ห้า
และเราไม่สนพัฒนาการเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้คืออันที่หนึ่งที่เราขาดอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่า
ใช่ใช่ ครับ
เราฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง
อืม
เริ่มรัฐธรรมนูญใหม่แทนที่จะแก้ไขเพิ่มเติม
อืมโอ้อันนี้สำคัญอาจารย์
อันไหนไม่ดีเอาอันนั้นออก
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับอะไรที่ควรจะเพิ่มก็เติมเข้าไป
ครับครับ
อะไรที่ควรจะเปลี่ยนก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำเรื่องนี้เราคิดแต่จะฉีกทิ้งตะพึดตะพือแล้วก็เขียนใหม่
เออ เออจริงจริง
แล้วอันที่สามเนี่ยนะครับ
อาจารย์เวลารัฐอาจารย์วัดยกมือถามข้อนี้นิดเดียวเดี๋ยวจะข้ามไป
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ครับเชิญครับ
เวลารัฐประหารน่ะมันต้องฉีกใช่ไหมอาจารย์ถ้ามันไม่ฉีกก็เจ้าตัวรัฐประหารก็จะกลายเป็นอาตายจะมีความผิดอาจารย์อย่างนั้นคนรัฐประหารก็ใช้วิธีแก้ได้ไหมบอกว่าเอารัฐธรรมนูญบอกฉันผิดคนรัฐประหารก็บอกเอารัฐธรรมนูญบอกฉันไม่ผิดเฉพาะฉันตรงนี้ไม่ผิดเพราะฉันกุมอำนาจรัฐแล้วจะไม่ต้องฉีกอาจารย์ไม่รู้สิได้ไหมนี่ถาม
นี่แหละ นี่แหละครับ นี่แหละครับกำลังมาถึงข้อสามพอดี
โอ้ย
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
ฮะ
ทหารจำนวนหนึ่ง ก็ว่านักการเมืองว่าไม่ดี
อืมอืม
ทุจริตประพฤติไม่ชอบอย่างนู้นอย่างนี้
ฮะฮะ
ใช้กฎหมายบิดเบือนนะใช้กฎหมายไม่ถูกไม่ต้องอ้าวแต่พอตัวเองขึ้นมาปุ๊บฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งยิ่งแย่ไปกว่าเขาอีก นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวเองเขียนรัฐธรรมนูญก็ไปเขียนวางหมากวางกลรัฐธรรมนูญต้องเรียนอย่างนี้ว่าที่เป็นผลผลิตส่วนหนึ่งของคณะปฏิวัติรัฐประหารล้วนแต่วางหมากบางอย่างไว้
ใช่ใช่ โอ้อาจารย์นี่คนเขียนเองพูดอืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้มันกลายเป็นปัญหาไงครับ คุณว่าผมถึงได้บอก
อืมอืม
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองทหาร่จำนวนหนึ่งว่านักการเมืองว่าใช้กฎบทกฎหมายเล่นแร่แปรธาตุตัวเองก็ทำพอนักการเมืองว่าทหารว่าเธอฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งนักการเมืองก็จะทำเนี่ย
แม โอ้ตายอาจารย์ขอไป ใช่
สิ่งที่คุณวาสนพงศ์ถามนะครับ
<laughs> จริง
เพื่อไทยพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนสิ่งที่ต้องการทำมากที่สุดคือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ฉีกโดยอำนาจรัฐประหาร
ทั้งที่ ใช่
แต่มันก็คือกันนั่นแหละมันคือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเหมือนกันนั่นแหละ
ทั้ง ใช่ทั้งที่ผ่านประชามติไปตั้ง16ล้านกว่าเสียงอาจารย์นั้นมันมีสิทธิ์มีศักดิ์มีสิทธิ์ในความเป็นรัฐธรรมนูญได้เต็มตัวอยู่ๆไปฆ่ามันเพราะว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ใช่แล้วผมก็พูดหลายครั้งนะคุณวัฒนพงศ์ว่า
เออจริงอาจารย์
ไอ้ที่บอกกันว่าหลอกกันมาประชามติอะนะ
เออ
ถ้าหลอกประชาชนมาประชามติได้ก็หลอกประชาชนมาเลือกตั้งด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
ก็รอมาเลือกตั้งได้แล้วเขาก็จะชนะเลือกตั้งแต่นี่
ก็มันประชาชนชุดเดียวกันอ่ะ
<laughs> ใช่อาจารย์เดี๋ยวผม
มันไม่ใช่ประชาชนต่างกันที่ไหนมันไม่ใช่ว่าไอ้คนประชาชน16ล้านที่มันเป็นประชามติ กับไอ้ประชาชนคนที่ไปเลือกตั้งมันเป็นประชาชนคนละชุดกันที่ไหนมันก็ประชาชนชุดเดียวกันเป็นคนไทยเหมือนกันนั่นแห้ละ
มันคนละประชาชนกัน ถูกโอ ยอาจารย์เจ๋ง
เพราะฉะนั้นถ้าคุณหลอกคนไปประชามติได้แล้วคุณบอกว่าประชามตินั้นมันไม่ชอบสำหรับผมก็ถือว่าคุณก็หลอกคนไปเลือกตั้งและการเลือกตั้งก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ ใช่แล้วเขาก็คงจะชนะเลือกตั้งถ้าเขาจะหลอกได้แต่ถ้านี่เขาแพ้เลือกตั้งแล้วพรรคที่เป็นการเมืองชนะเลือกตั้งก็ทำไมไม่ไปหลอกให้ออกมาก็บอกว่าปิดปากวันนั้นผมก็ยกว่าคุณชวนหวยพิสิทธิ์ก็ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญแต่เขาเคารพกติกาเดี๋ยวอาจารย์
ถูกต้อง ใช่แล้วคนพวกนี้นะกลัวประชาชน
อ่ะ ฮะ
ผมเนี่ยอยากให้ประชาชนค่อยๆคิดดูซิว่า
อืม
การที่เขาอยากได้เสียงข้างมากชั้นเดียว
ครับ
หรือไปกล้อมแกล้มกันเอาครึ่งนึงก็ได้ ตอนนี้ก็เอา1 ใน 4 สวก็ตอนแรกทำท่าขึงขังขึงขังจะเอาเกินกึ่งนะ
ฮะ
ตอนนี้จะมา1 ใน 4ก็ได้แล้วแปลว่าคนทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเขาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันโดยที่เขาไม่ได้สนใจเราเลยเขาไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลยเขากลัวประชาชนทำไมอ่ะสำหรับผมนะถ้าเอาโหดๆนะถ้าจะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะ
เออจริง โธ่ อืม
มันต้องเกินกึ่งของประชากรดิ เราต้องตัดสินแทนพวกลูกเล็กเด็กแดงที่เขายังโตมาไม่ทันเราต้องตัดสินแทนบรรดาคนเฒ่าคนแก่ที่เขาอาจจะไม่ได้มีเรี่ยวมีแรงออกมาแล้วหรือเราต้องตัดสินแทนคนที่นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่คุก
ใช่อาจารย์ โอ้โหครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมด
อยู่ต่างประเทศอะไรพวกนี้เราต้องตัดสินแทนพวกเขาด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องเกินกึ่งของจำนวนประชากรดิกลัวประชาชนทำไมอ่ะ
โอ้โหอาจารย์โหดขึ้นไปอีกคือตอนนี้ครึ่งหนึ่งของคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเป็น double majority ก็โดนโบยแล้วอาจารย์เจตบอกว่าอย่างนั้นต้องครึ่งหนึ่งของประชาชนทั้งหมด
อ้าวไม่งั้นจะตัดสินแทนประชาชนทั้งประเทศได้ไงคุณวัฒนพงศ์ถูกไหม
ทั้งหมดที่มีอาจารย์โอ้โห แจ๋วอะ เข้าใจอาจารย์โอ้แต่เอาละตอนนี้ไม่แก้แล้วคือมันแก้ไม่ทันก็คงต้องกลับไปแก้รายมาตราถูกไหมอาจารย์ซึ่งจริงๆดีนะคือดีนะมันจะได้คุยกันในสภาคนจะได้เห็นแล้วพัฒนาไปแล้วมันป้องกันการฉีกรัฐธรรมนูญด้วยถ้าประชาชนรักรัฐธรรมนูญก็จะป้องกันการฉีกไปได้ในตัวทหารมาเขาคงต้องหาวิธี <laughs> การไม่ต้องฉีกและแก้ไปอย่างที่อาจารย์เจตว่า
ผมว่าเขาไม่เลิก ผมว่าเขาไม่เลิกเขา
ไม่เลิกฉีกเหรอ
ยังพยายามที่จะผลักดัน
อ๋ออ๋อ
ยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ทั้งฉบับอยู่เข้าใจอืม
ครับ แล้วผมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าคือเราไม่สามารถไปหาบรรดาคน9ล้าน10ล้านอะไรที่เลือกเขาได้ไงในส่วนของพรรคเพื่อไทย
ฮึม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 ครับครับ
แล้วก็14 15ล้านในส่วนของพรรคประชาชนเราก็ไปหามาไม่ได้ว่าไหนขอถามหน่อยสิว่าไอ้ที่เธอบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญที่เขาพูดกันว่าแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เธอเข้าใจว่าไงยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเธอเข้าใจว่าไง
เข้าใจอาจารย์เขาคงไม่เข้าใจ
คือมันไม่ใช่เขียนหนังสือการ์ตูนนะ
เออเขาคงไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็เป็นวาทกรรมกันไป
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เห็นภาพนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะถูกนักการเมืองตีกินไง
อืมอืมอืม
เหมือนตอนนู้นน่ะ นักการเมืองเอาคุณเศรษฐาใช่ไหมเป็นคนที่พูดดิจิทัลวอลเล็ต
อือฮึ
วันนี้ประชาชนกลับไม่มีอะไรเขาทำตามสัญญาแล้วดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ตรงไหนเขาเอาเงินสดมาให้อ่ะ
ตอนนี้ได้อะไรก็เอาก่อนอาจารย์สิบเมตรใกล้มือเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลย
นั่นมันเลยกลายเป็นแบบนั้นไงมันผมถึงว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยประชาชนเราขาดความเข้มแข็งคุณวัฒนพงศ์
จริงจริงอันนี้ก็มันก็เป็นประชาชนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ประชาชนก็เหมือนเด็ก
เราเนี่ยไม่อยากจะพูดนะว่าคือถ้าเกิดเราเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มากๆเนี่ยนะ
อือฮึ
บ้านเมืองจะไม่สามารถพัฒนาได้
เข้าใจ
ในภาพใหญ่ของการที่เราจะ พาองคาพยพความเป็นประเทศไทยไปด้วยกันเนี่ย
อืม
มันไปไม่ได้ครับ
อืมอืม
มันจะไปเป็นบางส่วนบางส่วนและไอ้ส่วนที่มันแข็งแรงที่สุดมันก็จะไปก่อนไง เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าไอ้คนมีเงินมากไอ้คนมีสถานะทางเศรษฐกิจดีกว่ามันก็ไปไกลกว่าเลยครับ
อืม อือฮึใช่ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในสังคมได้มันทำไม่ได้หรอก
อืมอีกหน่อยถ้าทิ้งคนไว้จำนวนมากเขาก็อาจจะลุกขึ้นมา ตีปล้นชิงอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วพอลุกขึ้นมาตีปล้นชิงแบบนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะต้องเกิดการจลาจลกัน
ก็ต้องปล้น อืมอืม ใช่แล้วอาจารย์นั่นแหละ
พอเกิดการจลาจลเดี๋ยวมีการใช้อาวุธหนักอีกใช้อาวุธหนักท้ายที่สุดนะมันก็ต้องให้ทหารเข้าคุมอีกอ่ะคนที่มันมีอาวุธหนักที่สุดก็คือทหารอ่ะไม่ว่าประเทศไหนนะ
ใช่ ใช่อยู่ดี อืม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 เข้าใจ
มันก็กลับมาวงจรเดิมที่คนเขาว่าวงจรอุบาท
ครับครับ
ครับ
แล้วบ้านเมืองก็คงจะเละแบบระยะยาวเหมือนที่เราเห็นหลายๆประเทศเละไปแล้วอาจารย์อาจารย์ MOU 44อาจารย์มองยังไงฮะ
ถูกต้อง ครับ คือผมคิดว่าอันนี้มันต้องถอย
อืม
นะครับเพราะว่าความเข้าใจมันไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม
แล้วไอ้ความเข้าใจที่มันมีอยู่เดิมอาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นแบบที่ใครๆหลายคนอธิบายก็ได้นะว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเกาะกูดมันเป็นเรื่องของไอ้เขตเศรษฐกิจจำเพาะ
ฮะ
มันจะต้องมีความทับซ้อนกันเพราะมันตั้ง200ไมล์ทะเลอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
แต่ผมคิดว่ามาถึงณวันนี้เนี่ยนี่มันปี 2567ถูกไหมครับมันนานละ20กว่าปีละ
ครับ ครับ ห้า ครับ
มันควรที่จะดำเนินการใหม่เพราะเหตุว่าอย่าให้เรื่องที่มันเป็นมาเดิม ด้วยความเข้าใจที่เป็นอยู่เดิมนั้น
อืม
มันมาทำร้าย คนในปัจจุบันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเลิกกันไปก่อน
ฮะ
นะครับแล้วไทยกัมพูชาจะคุยกันยังไง
ฮะ ก็เขียนใหม่ซะเลย
จะหาทางออกร่วมกันแบบไหนผมว่า
อืม
ทำให้ประชาชนเข้าใจทำให้ประชาชนสบายใจ
ครับ ครับ
ผมว่าไม่ใช่แค่ประชาชนคนไทยหรอกประชาชนคนกัมพูชาก็จะได้ไม่ต้องมามีปัญหากับประชาชนคนไทยด้วย
ฮะ ฮะ
เกาะกูดเอาเป็นเรื่องเกาะกูดนะครับ
ฮะ
พื้นที่ทะเลอาณาเขต12ไมล์ทะเลนับจากเส้นฐานเป็นแบบนี้นะไอเขตต่อเนื่องนะครับนับมาอีก12ไมล์ทะเลก็คือ24ไมล์มีทำอะไรบ้าง
ฮะ อืมอืมอืม
เขตเศรษฐกิจจำเพาะไหลทวีปไปได้ไกลแค่ไหนความลึก 200เมตร310เมตรอะไรเป็นแบบไหนยังไงอยู่ตรงไหนจุดไหน
อ่า อืม อืมอืมอืม ครับ
ไปวัดไปดูกันนะครับมีทรัพยากรอะไรยังไงที่มันอยู่ในเขตที่มันพาดผ่านกันจริง
ใช่ใช่ โอ้ยสมัยนี้ ใช่ ใช่อาจารย์
ทับซ้อนกันแบบไหน
ใช่
วันนี้ผมคิดว่ามันสำรวจได้มากกว่าวันนั้น
โอ้ยอาจารย์พูดเป๊ะมาก
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันใหม่แทนที่ว่าจะเอาสิ่งที่มันเป็นอยู่เดิมมาลากถ่วงเนี่ย
ท่านใช่
ไม่มีความจำเป็นที่รัฐธรรมนูญนะคุณจะฉีกทิ้งแล้วคุณจะยกร่างใหม่
ฮะ
แต่ไอ้ MOU อะไรนี่เนี่ยคุณกลับจะดำรงคงถืออันเดิมไว้มันเป็นอะไร
อืม
มันลักลั่น มันย้อนแย้งถูกไหมครับ
ฮะ ครับอาจารย์คิดดูเขาพระวิหารใน2505ตอนนั้นเนี่ย
ใช่
จะถ่ายรูปอากาศยังถ่ายไม่ได้เลยใช้ทุกอย่างใช้กากะเอาทุกวันนี้มีภาพถ่ายดาวเทียมอาจารย์นับกันเป็นโอ้โห
ถูกต้อง ใช่ ใช่แต่พอเขาใช้สิ่งที่มันเป็นอยู่เดิมเห็นไหมครับพอเรากลับไป่ขึ้นศาลโลกอีกรอบหนึ่งศาลโลกกลับบอกว่า
บ้าหรือเปล่า ใช ก็มาปรับ เออ
ไอ้ที่ว่าเป็นไปเดิมต้องว่ากันตามเดิมนั้น
อะไรอย่างนั้น
ไอ้ที่มันมีใหม่ไม่สามารถที่จะไปแก้อันเดิมได้เป็นแต่เพียงแค่อธิบายความขยายสิ่งที่มันเป็นอยู่เดิมนี้เราก็เสร็จถูกไหมครับ
เออและไอ้ที่ ใช่ตลกใช่และไอ้ที่มันเห็นคาตาอยู่ตรงเนี้ยคืออย่างเนี้ยอ่าวไทย และนี่กัมพูชาอยู่นี่มองจากดาวเทียมลงมาอาจารย์มันโหมันแทบจะวัดได้แบบ
ใช่
แบ่งกันก็แบบ
ทำมาทำไปนะมันจะกลายเป็นเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวคือนึกออกไหมว่าแต่ละหยดแต่ละเรื่องนะรัฐธรรมนูญประชามติ
เข้าใจใช่ ใช่ใช่ใช่
แจกเงิน MOU อะไรว่าไปเรื่อยเนี่ยมันหยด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 มามากๆเนี่ยคราวนี้มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งเป็นถ้วยแล้วคราวนี้มันจะเลอะเทอะไปหมดแล้วมันจะทำให้
เออ เต็มถ้วย
มดมาตอม แล้วมดก็คืออะไรประชาชนที่เคลื่อนไหวกันทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะเกิดเรื่อง
เข้าใจแล้วอาจารย์วันนี้เห็นภาพชัด MOU 44 ก็กลายเป็น MOU 67 68 อะไรก็ได้ก็ว่าไป
ก็ว่ากันไปถูกต้องครับ
โอ้เอาครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์เจตครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand